วันหยุดแบบนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวที่มอหินขาวนะคะ สวยงามมากๆค่ะ เป็นอีกแห่งหนึ่งของอุทยานแห่งชาติภูแลนคานะคะ ค่ะสวยงามมากๆ มีจุดเช็คอินจุดเซลฟี่หลายจุดเลยนะคะ มีจุดถ่ายภาพ บรรยากาศดีมากๆค่ะ ลมเย็นสบาย แล้วก็ร่มรื่นร่มเย็น เงียบสงบมากๆค่ะ อุทยานแห่งชาติภูแลนคานะคะ อยู่จังหวัดชัยภูมิค่ะ เสียค่าเข้าคนละ 20 บาทนะคะ รวมทั้งค่ารถมอเตอร์ไซค์ด้วยค่ะ ก็มากัน2คนก็ 60 บาทนะคะ ค่ะ ชมจุดบริเวณรอบๆ มอหินขาวนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ถ้าใครว่างก็แวะมาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ จุดต่อไปที่เราจะไปนี่ก็คือ หินโขลงช้างนะคะ ลักษณะคล้ายๆหลังช้างหลายๆตัวค่ะ ถ้ามองจากมุมสูงนะคะ ก็จะเหมือนช้างฝูงช้างเลยค่ะ สวยงามมากๆค่ะ รอบๆก็จะมีแต่ก้อนหินนะคะ เป็นเหมือนช้างจริงๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หินโขลงช้างค่ะ สวยงามมากๆค่ะ เหมาะกับการเช็คอินเซลฟี่ถ่ายภาพได้นะคะ สวยงามมากๆค่ะ จุดต่อไปเราก็จะไปหินต้นไทรกันนะคะ มีต้นไทรขึ้นปกคลุมก้อนหินค่ะ เขาก็เลยเรียกว่าหินต้นไทรนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ดูร่มรื่นร่มเย็นเป็นธรรมชาติ อุดมไปด้วยป่าไม้หลายสายพันธุ์และก็หลายพืชพันธุ์นะคะ เหมาะแก่การถ่ายรูป เช็คอินเซลฟี่ ถ่ายภาพ พักผ่อน สวยงามมากๆค่ะ ถ้าเดินเข้าไปเรื่อยๆ ก็จะมีหน้าผาจุดชมวิวของหินต้นไทรด้วยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ด้านหน้าก็จะมีหินสองฝั่ง เป็นหินก้อนใหญ่ค่ะ สวยงามมากๆค่ะ เหมาะแก่การเช็คอิน ถ่ายภาพเซลฟี่ สวยงามมากๆค่ะ ดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ใครที่ยังไม่มีที่เที่ยวก็แวะมาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ อุทยานแห่งชาติภูแลนคา จังหวัดชัยภูมิ สวยงามมากๆค่ะ ดูร่มรื่นร่มเย็น เป็นธรรมชาติ บรรยากาศดี ลมเย็นสบาย เงียบสงบมากๆค่ะ ใครที่ชอบมาเดินป่าก็มาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ เงียบสงบมากๆค่ะ มีแต่เสียงจิ้งหรีดจักจั่นเต็มไปหมดเลยค่ะ อุดมไปด้วยป่าไม้เขียวขจี หลายพืชพันธุ์หลายสายพันธุ์ อุดมสมบูรณ์มากๆค่ะ สวยงามมากๆค่ะ หินต้นไทรนะคะ แวะมาถ่ายภาพ เซลฟี่ เช็คอิน จุดชมวิว หน้าผา แถวหินต้นไทรได้นะคะ สวยงามมากๆค่ะ จุดต่อไปที่เราจะเที่ยวก็จะเป็นหม่องเบิ่งตะเวนนะคะ ดาวมีไว้เบิ่งค่ะ เป็นจุดเช็คอิน จุดเซลฟี่อีกหนึ่งจุดนะคะ ที่สวยงามมากๆค่ะ จุดที่เช็คอิน จุดเซลฟี่ก็จะมีที่นั่งให้นะคะ แล้วก็มีชิงช้า แล้วก็มี เขาทำเหมือนไม้ เป็นระเบียง ไว้ชมวิวได้นะคะ จุดเช็คอิน จุดเซลฟี่หลายจุดเลยค่ะ สวยงามมากๆค่ะ เป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากๆค่ะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ ท้องฟ้าสดใส ลมเย็นสบาย เหมาะแก่การพักผ่อนมากๆค่ะ มีจุดเช็คอิน จุดเซลฟี่หลายจุดเลยนะคะ สวยงามมากๆ บรรยากาศดีมากๆค่ะ ค่ะ จุดชมวิวหลายจุดมากๆเลยนะคะ ใครว่างก็มาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ อุทยานแห่งชาติภูแลนคาค่ะ เงียบสงบมากๆค่ะ ใครที่เป็นสายท่องเที่ยวอย่าพลาดนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ หม่องเบิ่งตะเวนนะคะ สวยงามมากๆค่ะ เราสามารถดูธรรมชาติชมวิวทิวทัศน์ ด้านหน้าได้นะคะ จะมองเห็น ภูเขาหมู่บ้าน ชัดเลยค่ะ สวยงามมากๆค่ะ จุดต่อไปเราก็จะไปชมผาหัวนาคกันนะคะ ลักษณะ คล้ายกับหัวพญานาคนะคะ จะเป็น จุดแหลมๆขึ้นมาค่ะ เหมือนหัวพญานาคเลยค่ะ ค่ะ มีจุดเช็คอิน จุดเซลฟี่หลายจุดนะคะ สวยงามมากๆค่ะ แล้วก็จะมีจุดชมวิวทิวทัศน์ มองเห็น ภูเขาแล้วก็หมู่บ้านด้วยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ ร่มรื่นร่มเย็นลมเย็นสบาย มีแต่เสียงจิ้งหรีดและก็จักจั่นนะคะ เงียบสงบมากๆค่ะ สวยงามมากๆค่ะ เหมาะแก่การพักผ่อนนะคะ ก็จะมีจุดกางเต็นท์ให้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชอบ ค้างคืนนะคะ ชมหมอกบรรยากาศยามเช้าได้ค่ะ สวยงามมากๆค่ะ หน้าผานะคะ ผาหัวนาคค่ะ มีจุดชมวิวหลายจุดนะคะ แล้วก็ สามารถ เช็คอินเซลฟี่ถ่ายภาพได้ค่ะ สวยงามมากๆค่ะ จุดบริเวณรอบๆก็จะมีแต่ก้อนหินนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันเยอะเหมือนกันนะคะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นองค์พระนาคปกนะคะ อนุโมทนาสาธุค่ะ ก็ขึ้นมากราบไหว้ท่านได้นะคะ ค่ะ นักท่องเที่ยว เยอะแยะเลยค่ะ ขึ้นมา เซลฟี่กันนะคะ มาถ่ายภาพสวยๆ ลมเย็นมากๆเลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับ M สาวเหนือพาเที่ยว ขอบคุณที่เข้ามารับชมและเข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ